ตอนที่ 132 ระดับไฟ ไมตรี ลู่เฉิงเยี่ยนออกจะงงงวย ไมตรีหนักเบา นางย่อมเข้าใจ ศาสตร์แห่งการควบคุมครอบงำ108ในตระกูลร่ำรวยมากบารมี จะกล่าวไป ก็เป็นเพียงแค่บุญคุณและอำนาจ มอบบุญคุณก่อน ค่อยมีอำนาจครอบงำ เพียงแต่จากปากของท่านบรรพชน คล้ายว่ามีความสำคัญมากกว่าที่นางจินตนาการ ข้าหลวงอาวุโสแห่งพรรคชิง ที่ผ่านเรื่องราวทางโลกมาอย่างโชกโชน เบือนหน้ามองเตากำยานเหมยเขียว รูปร่างคล้ายภูเขากลวง สลักลายเผิงไหล และอิงซานสามภูเขาเซียน ควันสีม่วงสามละลอกลอยวนจากเตากำยานทรงภูเขากลวง น่าดูชมยิ่งนัก ลู่เฉิงเยี่ยนอยู่กับท่านบรรพชนมาหลายปี รู้สึกว่ากลิ่นหอมจางลงแล้ว ก็รีบเข้าไปเติมเครื่องหอม ในเตาเป็นกำยานไม้หลงเนาที่ส่งมาจากทะเลทางใต้ ผสานสุยเหมาที่มีเฉพาะในชิงโจวอัดเป็นก้อนกำยาน ดังนั้นกลิ่นหอมเข้มข้นพอเหมาะพอเจาะและหอมยาวนาน ควันไม่มากไม่แสบจมูก ลู่เฟยฉือเก็บสายตากลับมา เอ่ยเสียงเบาว่า เคียงราชันดั่งเคียงพยัคฆ์คนฉลาดข้างกษัตริย์ราชันแบ่งเป็นสามขั้น ชั้นสูงก็คือพวกอัจฉริยะมากความสามารถ สร้างสังคมเจริญรุ่งเรืองช่วยเหลือปวงประชา เป็นรูปแบบการเกื้อกูลแผ่นดินชั้นสูงสุด จางจี้ลู่เนตรมรกตเป็นบุคคลประเภทนี้โดยไม่ต้องสงสัย ชั้นกลางอย่างพวกรักษาการหนึ่งโจปกครองหลายจิ้น ใช้มากก็เป็นกลุ่มภัยพิบัติสร้างหายนะแก่แผ่นดิน ใช้น้อยก็ด้อยค่าความสามารถ เวินไท่อีและหงหลิงซูของชิงโจวเราก็เป็นชั้นนี้ ท่านพ่อของเจ้าหากเคี่ยวกรำอีกสักหน่อยก็พอนับได้ ชั้นด้อยก็คือ พวกที่รู้จักแต่ประจบสอพอผู้เป็นนาย ความรู้ความสามารถธรรมดา แต่สังเกตวาจาพฤติกรรมสีหน้าเก่งกาจแต่กำเนิด เยี่ยนเอ๋อ รู้หรือไม่ เหตุใดพวกชนชั้นสูงมากความสามารถแต่ละยุคสมัยถึงพบจุดจบ มิสู้พวกความสามารถน้อยกว่า ลู่เฉิงเยี่ยนตอบเสียงเบา คุณูปการมากกว่าผู้เป็นนาย ลู่เฟยฉือไม่ตอบว่าผิดหรือถูก เอ่ยเสียงราบเรียบ สีเซียวเป่ยเหลียงอ๋อง ไม่อาจไม่เรียกว่าคุณูปการมากกว่าผู้เป็นนาย แต่เหตุใดเพชฌฆาตผู้นี้ยังมีชีวิตถึงทุกวันนี้ ได้รับพระราชทานที่ดินศักดินา บังคับบัญชาทหารหาญ30 หมื่น มีเพียงคำว่าไมตรี คุกคีกับกษัตริย์ราชัน ไมตรีสำคัญกว่าความสามารถ เหตุใด ขันทีถึงก้าวก่ายราชกิจได้ ไม่ใช่เพราะผู้เป็นนายเห็นแก่ไมตรีธูปเทียนหรอกหรือ ความสัมพันธ์ของสีเซียวกับฮ่องเต้องค์กร น้อยกว่าบิดาและบุตร มากกว่าพี่ชายน้องชาย ไม่ง่ายดายอย่างยิ่ง การแย่งชิงบัลลังก์ในครั้งนั้น สีเซียวเพียงสังเกตการเงียบๆ นี่ไม่ใช่คุณูปการ แต่เป็นมิตรภาพที่คนทั่วไปไม่ทราบ ต่อมาเจ้าจื้อฮองเฮา ทรงคิดรับซื่อจื่อเป่ยเหลียงเป็นราชบุตรเขย พวกเวินไทอี ที่คิดว่ามิตรภาพแห่งราชันและขุนนางระหว่างฮ่องเต้กับสีเซียวแทบสูญสิ้นแล้ว รีบร้อนจะซ้ำเติม ร่วมมือกับซุนซีจี้ โจรเฒ่าของแคว้นที่ล่มสลาย ผิดไปแล้ว ผิดมหันต์ผิดอย่างยิ่ง ความคิดจิตใจของเจ้าจื้อฮองเฮาไม่ธรรมดา ในสายตาข้ากึ่งหนึ่งอยากทดสอบขีดจำกัดต่ำสุดของสีเซียว อีกกึ่งหนึ่งคิดปกป้องเป่ยเหลียงและสกุลสี แม้สีเซียวปฏิเสธก็ไม่ได้ทรงพิโรธขุ่นเคืองเข้าจริง สีเซียวเข้านครหลวงครั้งนี้ อย่างไรเล่า ได้รับสืบทอดบรรดาศักดิ์อย่างเสถียรมาครอง หากเปลี่ยนเป็นผู้อื่น ต่อให้เหยียนชื่ออ๋อง จะได้ใจแบบนี้หรือ ลู่เฉิงเยี่ยนเอ่ยอย่างระมัดระวัง ท่านบรรพชน เช่นนั้นไมตรีระหว่างราชันและขุนนางที่เป่ยเหลียงอ๋องสั่งสมอย่างยากลำบากจากการกำศึกมาทั้งชีวิต ยังเหลือเท่าใด ลู่เฟยฉือยิ้มตอบว่า เหลือไม่มาก ต่อให้มีไมตรีมากกว่านี้ ก็ทนการทรมานหลายครั้งหลายหนของสีเซียวไม่ไหว เพียงแต่ พวกฟานอ๋องอย่างเยียนชื่ออ๋อง กวางหลิงอ๋องยังไม่ตายสิ้น ไมตรีนี้จึงยังดำรงอยู่ ฮ่องเต้องค์ก่อน ทรงไม่ให้กู้เจี้ยนถังเป็นอ๋องต่างแซ่ที่เป่ยเหลียง ไม่มีเหตุผลใดใหญ่ไปกว่านี้แล้ว กู้เจี้ยนถังกลิ้งกรอกจนเกินไป ไม่ยอมสร้างศัตรู ฮ่องเต้องค์ก่อนจะวางพระทัยให้เขาไปเป็นอ๋องในที่ห่างไกลพันลี้ได้อย่างไร ในความแหลมคมของสีเซียว แฝงเคล็ดลับและความเชี่ยวชาญ ระดับไฟของกู้เจี้ยนถังยังเทียบไม่ได้โดยแท้ ราชสำนักช่วงแรกกล่าวว่า กองกำลังของสีเซียวมอบให้กู้เจี้ยนถัง ย่อมทำลายหกแคว้นได้เช่นกัน วาจานี้ก็ไม่เท็จ เพียงแต่จุดจบนั้นคงหนีไม่พ้น เสร็จนาฆ่าโคถึก เสร็จศึกฆ่าขุนพล ลู่เฟยฉือเพียงยิ้มเล็กน้อย เล่าบางอย่างให้เจ้าฟังก็แล้วกัน ที่ยอมเสี่ยงอันตรายมาทะเลสาบชุนเสิน เนื่องเพราะพละกำลังที่สองรุ่นแห่งพรรคชิงรวบรวมขึ้นอย่างยากลำบากซ่านสลายแล้ว เนตรมรกตนั่นร้ายกาจนัก เพิ่งมีอำนาจทางการเมืองไม่กี่ปี ก็คุมเท่าเวินอยู่หมัด หากเพียงเท่านี้ยังพอว่า หงหลิงซูเท่าเดนตาย คิดว่าก่อนลงจากตำแหน่งจะดันบุตรชายไม่เอาถ่านขึ้นไป หนึ่งคนให้เป็นต้าหวงเหมินในนครหลวง อีกหนึ่งเป็นเจ้าเมือง ส่วนอีกคน อักษรใหญ่เท่าหม้อแกงไม่รู้จักสักตัว ไปขอตำแหน่งในกองเรือยุทธการชิงโจวจากผู้แซ่เวย ล้วนถูกเนตรมรกตขัดขวาง ทั้งยังมอบเมืองหยางหลิง ให้สิทธิ์ที่ภาคภูมิใจของเท่าเวินแทนหงหลิงซูดีไปทุกอย่าง ทว่าจิตใจคนคับแคบ แม้มองออกว่าเป็นแผนการของเนตรมรกตแต่ยังคงโกรธเสียไม่มีดี ไปไปมามาก็ห่างเหินกับเท่าเวินที่มีรอยร้าวกันอยู่ก่อนแล้ว พวกผู้อาวุโสชิงโจวที่วาจาพอมีน้ำหนักในราชสำนักก็ไม่ยอมสงบ หากไม่ถูกกู้เจี้ยนถังดึงเข้าพวกเป็นการลับ ก็ส่งสายตาให้ซุนซีจี้ มหาราชครูเฒ่าของซีฉู่ ต่อไปสถานการณ์ของพรรคชิงจะเป็นอย่างไร แท้จริงแล้วผู้ใดต่างก็ดูออก เพียงแต่เมื่อถึงคราวตนเองก็ไม่สนใจสถานการณ์โดยรวม คนโบราณว่าไว้อย่างแม่นยำ ชิงโจวของพวกเราเห็นประโยชน์ลืมบุญคุณ ลู่เฉิงเยี่ยนหัวเราะคิก หากท่านบรรพชนยังอยู่ในนครหลวง ไหนเลยให้พวกเขากระทำเหลวไหล ลู่เฟยฉือลูบศีรษะเหลนสาว ยิ้มตาหยีเอ่ยว่า เจ้าคนประจบสอพลอ ก่อนถอนหายใจกล่าวว่า ข้าไหนเลยไม่เคยเป็นชนชั้นเห็นประโยชน์ลืมบุญคุณ ได้แต่ขบขันพวกเฒ่าเดนตายเหล่านี้ต่อหน้าเจ้า ไม่แน่ พรุ่งนี้ก็ถึงตาพวกเขาวิจารณ์ตำหนิข้า ลู่เฉิงเยี่ยนแค่นเสียงฮือฮือเอ่ยว่า พวกเขากล้าหรือ พรุ่งนี้เยี่ยนเอ๋อจะให้ลู่โต้สังหารทั้งบ้านพวกนั้น ให้ไก่บินสุนัขกระโดด ลู่เฟยฉือยกมือลูบเครา ยิ้มเบิกบาน โลกนี้มีคนฉลาดที่แท้จริงอยู่น้อย แต่คนโง่ที่แท้จริงก็มีน้อยเช่นกัน ลูกหลานผู้ดีมีตระกูลอย่างท่านพ่อเจ้ากลับไม่ค่อยเข้าใจหลักการนี้ เพียงแต่บัดนี้สงบสันติ มองไม่เห็นจิตใจน่าอนาถของผู้คนในยามกลียุคระส่ำระสายเท่านั้น เหล่าที่ปรึกษาที่แทบอยากล้วงควักหัวใจออกมาแสดงความจงรักภักดีในโจรสกุลลู่ ข้าดูแล้วไม่มีน้ำหนักเท่าใด ปัญญาชนจากตระกูลยากจนข้นแค้น ศึกษาหาความรู้เพื่อกินอิ่มท้องอุ่น ตระกูลมีอิทธิพลบารมี ศึกษาเพื่อคุณธรรม และมหาอภิญญานั้นน้อยเสียยิ่งกว่าน้อย พงศาวดารมากมายที่บันทึกบทเรียนชุ่มโลหิตของคนรุ่นก่อนล้วนน่าเสียดายแล้ว ลู่เฉิงเยี่ยนพยักหน้ากล่าวว่า ศึกษาแต่ไม่พลิกแพลง แน่นอนว่าเป็นบัณฑิตไร้ประโยชน์ ศึกษาและปรับใช้ ถึงนับว่าอื่นใดล้วนต่ำต้อย มีเพียงบัณฑิตที่สูงส่ง ลู่เฟยฉือหัวร่อร่า เอ่ยชมว่า วาจานี้ต้องให้ท่านพ่อเจ้าลองฟัง ลู่เฉิงเยี่ยนทำหน้าทะเลน เช่นนั้นไม่ได้ ท่านพ่อต้องบ่นกับข้าว่า ปราดว่าอย่างนั้น เมธีว่าอย่างนี้เป็นแน่ ลู่เฟยฉือเก็บรอยยิ้ม ค่อยๆลุกขึ้นโดยมีเหลนสาวช่วยประคองเดินหน้ามาถึงหน้าต่าง ถอนใจแผ่วเบา เจ้าสินพ่ายแพ้แก่ซื่อจื่อเป่ยเหลียงก็ไม่แปลก แต่กระทั่งจิ้งอันอ๋องที่ตัดสินใจแน่วแน่ทุบหม้อจมเรือก็ไม่อาจรั้งเขาไว้ได้ นี่ก็น่าสนใจแล้ว เมื่อครู่ฉูลู่ซันกล่าวเองว่าให้เจ้าตบหน้าก็ไม่เป็นอันใด เยี่ยนเอ๋ออย่าคิดว่าเป็นวาจาขบขันผิวเผิน ฉูลู่ซันยิ้มซ่อนดาบผู้นี้จริงจังอย่างยิ่ง ลู่เฉิงเยี่ยนอุทานอย่างตระหนก ถึงกับเป็นความจริง เยี่ยนเอ๋อยังคิดว่าเอ่ยเล่นไปอย่างนั้นเสียอีก ลู่เฟยฉือยิ้มเรียบๆดังนั้นข้าเตรียมการให้เจ้าเข้าจวนเป่ยเหลียงอ๋อง ไม่หวังตำแหน่งชายาอ๋อง อย่างไรก็ต้องขอตำแหน่งชายารองให้เจ้า พูดถึงความกล้า เท่าเวินเท่าหงไม่มีทางเทียบข้าได้แล้วในชีวิตนี้ ลู่เฉิงเยี่ยนที่ท่านบรรพชนชื่นชมว่ารู้ใจกันตั้งแต่เล็ก แม้พอคาดเดาได้บางส่วน แต่ได้ยินกับหูยังคงสะท้านวูบไม่กล้าเปล่งคำในชั่วขณะ ลู่เฟยฉือตบตบหลังมือนาง เอ่ยอย่างอ่อนโยน ไป ดูเตากำยานให้ที ของเล่นนี้ไม่อาจพ่องระดับไฟ มองเหลนสาววิ่งเหยาะๆไปยอบตัวหน้าเตากำยานคอยเติมเครื่องหอมเติมไฟ ชายชรามองออกไปทางผืนทะเลสาบลมอ่อนโชยตรงหน้าเคราขาวผิวพัด สง่างามเลิศล้ำโดยแท้ ขบคิดเล็กน้อยก่อนเอ่ยเสียงเบา เยี่ยนเอ๋อ พรุ่งนี้มอบลู่โต้ให้ฉูลู่ซัน ระดับไฟในเซียงฝานก็ถูกต้องแล้ว ลู่เฉิงเยี่ยนรับคำอย่างเชื่อฟัง ลู่เฟยฉือหมุนตัวไปหยิบขิงแก่ชิ้นหนึ่งออกจากกล่องอาหารบนชั้นวางของส่งเข้าปาก จู่ๆก็ถามว่า ฟังว่าซื่อจื่อผู้นั้นหล่อเหลาอย่างยิ่งหรือ ลู่เฉิงเยี่ยนตะลึงไปคู่หนึ่ง เงยหน้ายิ้มตอบว่า น่าดูชมทีเดียว ลู่เฟยฉือเคี้ยวขิงแก่ช้าๆลูบเคราพางรีตา ดูท่ามีความงามสง่ากึ่งหนึ่งของข้ากระมัง ลู่เฉิงเยี่ยนใช้นิ้วเขี่ยที่ข้างแก้มเอ่ยล้อว่า ท่านบรรพชนหน้าไม่อาย ชายชราก็ไม่โมโห เดินข้ามไป ค้อมเอวเช็ดคราบดำบนใบหน้าให้เหลนสาวเอ่ยอย่างรักใคร่และเอ็นดู บุตรสาวแต่งออกก็เหมือนน้ำที่สาดออกไปแล้ว นี่ยังไม่ทันแต่งก็แขนขาเกาะเกี่ยวภายนอกแล้ว ข้าเอ็นดูเจ้าเสียเปล่าหลายปี ลู่เฉิงเยี่ยนพันตารื้นแดง สะอึกสะอื้นเอ่ยว่า เยี่ยนเอ๋อไม่แต่งแล้วไม่แต่งไม่แต่ง ลู่เฟยฉือหัวล่อลงลูกคอ เด็กโง่ ข้ามอบวาจาสุดท้ายให้เยี่ยนเอ๋อ แต่งกับสามีคล้อยตามสามี อยากให้สกุลลู่เราร่ำรวยสูงศักดิ์ต่อไป ภายภาคหน้าหากข้าเข้าโลงแล้ว ไม่ว่าท่านพ่อท่านแม่เจ้าจะว่าอย่างไร ยิ่งไม่ต้องสนใจ คำขอร้องของวงตระกูล จงจำไว้ว่า เหมือนเรื่องต้องคิดแทนสามีเจ้าก่อน ถึงทำให้สกุลลู่หลุดพ้นจากสภาพวุ่นวายในชิงโจวได้ สามีหล่อเหลาในอนาคตของเจ้าผู้นั้น คราวนี้ทำให้จิ้งอันอ๋องดำเนินยุทธวิธีอันตรายได้ กึ่งหนึ่งเป็นเพราะฝีมือ อีกกึ่งหนึ่งเพราะขาดพ่องระดับไฟ แต่อย่างไรเขาก็ยังหนุ่มแน่น ขอเพียงมีท่าทีและรูปแบบ ใช่ว่าไม่อาจกระทำได้ ไม่แพ้เป่ยเลียงอ๋องสีขาเป๋ผู้นั้น ชายชราแหงนมองดารากาศ เอ่ยเสียงเบา ด้วยวาจาที่ทำให้ลู่เฉิงเยี่ยนฟังไม่ค่อยเข้าใจ คลองเหนือมองใต้ ด้วยหมั่งกลืนมังกร สีเฟิ่งเหนียน ไม่ได้เข้าใกล้กองไฟที่หนิงเอ๋อเหมยอยู่ แต่นอนบนยอดหญ้าตรงเนินเขา มองทางช้างเผือกระยิบระยับอย่างเหม่อลอย ก่อนหน้านี้ไม่นาน เขาป้อนชิงเหนียวด้วยโอสถวิเศษล้ำค่าหาได้เปรียบของเขาลงหู ที่เจ้าสีถวนเจินเหรินมอบให้ หนึ่งกล่องมีเพียง2 เม็ด เล่าขานว่าเป็นประโยชน์ต่ออายุวัฒนะ ไม่ต่างจากยืดอายุไข ด้อยกว่าโอสถที่ฉีเสียนเจินหลอมปงเพียงหนึ่งขั้น ตอนนั้นเทพกระบี่เฒ่าขึ้นเขาหลงหู เพียงขอโอสถเซียนที่เล่าลือว่า ช่วยคนตายให้ฟื้นได้จากเทพเซียนฉี ดังนั้นเมื่อครู่หลังเปิดกล่องแล้ว หลี่ฉุนกังมองเห็นโอสถวิเศษเขาหลงหู2 เม็ดที่กุนกลิ่นหอมฟุ้ง ก่อนให้ชิงเหนียวบริโภคก็ถามขึ้นหนึ่งคำว่า ตัดใจได้หรือ เจตนาของหลี่ฉุนกังคืออาการของชิงเหนียวทุเลาลงแล้ว รอดชีวิตเป็นเรื่องแน่นอนราวตอกตึงตะปู โอสถวิเศษมูลค่าล่มเมือง เด่นชัดว่าไม่มีความจำเป็นถึงขนาดนั้น น่าสงสัยว่าจะสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุ คาดไม่ถึง สีเฟิ่งเหนียนตอบด้วยเสียงราบเรียบว่าตัดใจได้ จากนั้นสอบถามว่า เม็ดที่สองควรบริโภคเมื่อใด หลี่ฉุนกังมานั่งลงข้างกายสีเฟิ่งเหนียน ดึงหญ้าขึ้นมาคาบในปาก เอ่ยอย่างปลดปลง เวหาดังกระโจมครอบคลุมทุ่งหญ้าไพศาล ผู้ใดเล่ามิใช่กบในกะลา สีเฟิ่งเหนียนยิ้มเอ่ยว่า ผัวประโสนี่มิคล้ายคารมของท่าน เทพกระบี่เฒ่าเบะปากเอ่ยหยันตนเองว่า ต่อหน้ามนุษย์โคลนน้อย แน่นอนต้องวางมาดยอดขนตลอดเวลาไม่เช่นนั้นจะหลอกนางฝึกกระบี่กับข้าได้อย่างไร สีเฟิ่งเหนียงค้อนตากลับ เลียนแบบหลี่ฉุนกัง ดึงหญ้าก้านหนึ่งขึ้นมา ดีดดีดดินโคลนออกแล้วเอาเข้าปากละเลียดเคี้ยว เอ่ยเสียงงึมงำ หวานนัก เมื่อก่อนนอนสถานที่นกไม่ถ่ายแบบนี้กับเหล่าหวง ไม่มีเตียงไม่มีผ้าห่ม ข้าอยู่ว่างก็ก่นด่ามารดามันเถอะ จนแทบสิ้นแรงแล้ว เหล่าหวงก็ยื่นหญ้าหวานแบบนี้มาให้ เทพกระบี่เฒ่าเอ่ยเสียงเรียบ หลายดาบของเจ้าในบึงอ้อ คือก้าวกระบี่ของหวงก้าวกระบี่กระมัง แม้ข้าไม่เคยเห็นคนผู้นี้ออกกระบี่ แต่8กระบี่แรกยังดี นับได้เพียงศาสตร์กระบี่ขั้นสูงทั่วไป กระบี่เก้ากับดำรงท่าทีผู้ยิ่งยงของแท้ เจ้าแอบฝึกนานเท่าใดแล้ว สีเฟิ่งเหนียนสายหน้า เอ่ยว่า เพียงอ่านคัมภีร์กระบี่ไม่เคยฝึกจริงจัง ไม่ทราบด้วยเหตุใดถึงได้สำแดงออกมาได้ในตอนนั้น เท่าหลี่กึ่งเชื่อกึ่งสงสัย สีเฟิ่งเหนียนลุกขึ้นนั่ง หันมาถามว่า ผู้อาวุโส เหตุใดไม่รับกล่องกระบี่นั่น เทพกระบี่เฒ่ายิ้มตอบว่า เช่นนั้น เหตุใดเจ้าไม่พลิกอ่านคัมภีร์ดาบที่เลิศล้ำไม่มีใดเกินเล่มนั้นอย่างหิวกระหาย สีเฟิ่งเหนียนล้มนอนลงไปอีกครั้ง ยกขาขึ้นไขว่ห้าง เทพกระบี่เฒ่าหัวร่อร่า หากฟ้าไม่กำเนิดข้าหลี่ฉุนกัง มรรคากระบี่คงมืดมนชั่วกับกัน สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยอย่างเหลืออด คำคุยโวนี้ท่านไปโม้กับเจียงหนีเถอะ เทพกระบี่เฒ่ายืนขึ้น เตะขาที่ไขว่ห้างของเจ้าลูกกระต่าย เอ่ยอย่างโมโห ลุกขึ้น ข้าจะให้เจ้ารู้ว่าวาจานี้ไม่ใช่คุยโว สีเฟิ่งเหนียนตะลึงงันไปคู่หนึ่ง เอ่ยอย่างไม่กล้าเชื่อ จะสอนศาสตร์กระบี่ขั้นสูงให้ข้าหรือ เท่าหลี่ยิ้มเยาะ ศาสตร์กระบี่ขั้นสูงในสายตาชาวโลกนับภาษาอันใด คืนนี้ข้าจะสอนสองแขนเสื้ออสรพิษเขียวให้เจ้าโดยตรง